ครับบาดทีนี้
เมื่อ
คือมืดแถเนาะทางนี้ไหม
มันคือแตกเอ้ย
นั่นนั่นนั่นเชฟ
ลงขึ้นศาล
เชฟไหมเอานี่เอานี่
แก่ไปเรื่อย
เชฟนี่ไหม
เอามาเอามา
เชฟ
เอาสีฟ้า สีฟ้าเอง
ไปปาดก็เค้กนี่เด้อ
ได้
ให้ผู้ใดเนี่ย
ศาสดาท่านได้ชี้แจงได้เห็นว่า
เอ้ยคือบ่นำมาอีพ่ออีพ่อแบ่งให้ก่อนพ่อแบ่งอีพ่อแบ่งก่อนมันสิขาดเดี๋ยวใจเย็นๆฮ้อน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 
ระดับจิตของตัวเองให้สูงขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สมกับว่าผู้ประพฤติปฏิบัติ
โอ้ให้ผู้ใดเนี่ยเนาะบัดทีนี้เนาะ
หลายเกิน
หน่วยใหญ่เกินมันเลยสุกยากครับ สำพ่อคนเฮ็ด เอ่อหน่วยบ่ใหญ่
ในใจยังค่อย
เอาเฮ็ดใหญ่มันเลยหลาย ได้หลายคนเลยบัดทีนี้
วาจาบ่สะอาดเฮายังสามารถ
หม้อใหม่เลยครับผม
ชำระล้าง
ฮ้อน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 
บริสุทธิ์ กายบ่สะอาด
นี่นี่นี่พอจะเอานี่ให้นี่งามนี่อย่าไปเคี่ยวนะ
กิเลสอย่างหยาบ วาจาเป็นกิเลสอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเป็นกิเลส
อ๋อ
สุกเรียบร้อยแล้วโอ้ยอย่าเพชรจังซั่นครับพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ อุ้ยมันสิแตกหมดแล้วอุ้ยอย่าไปเคี่ยวออกแม่ลูก
เปรียบเสมือน
นี่ไหมเดี๋ยวของสีให้ไหมเดี๋ยวจะเฝ้า
มันไม่สาเลย
เป็นพิซซ่าได้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าไปเคี่ยวอย่าไปเคี่ยว
หม้อเฮือนหม้อหนึ่งหม้อหุงข้าวหม้อต้มหม้อ
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ทำความสะอาด
โอ้ยบ่เข้ากันแล้วประเทศนี้มา
บ่สามารถที่ชำระสะสาง
สวยงามอ๋อกินซ้ำนี่ละผู้เดียวเล็กน้อยอ่ะ
คนทำทานหลายแต่ว่าคนรักษาผลทานมันน้อยที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ไอ้ว่าใคร
ตัวได้ไม่คิดว่า
ฮ้อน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  ว้ายอาญะเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ฮ้อนฮ้อนเป่าก่อน
โอ้ย
เป่าก่อนเชฟเชฟหิวแห้งครับเป็นปวดหัวครับแต่เล็กตูนครับ แลนมาจอบพ่อสิบเทียไป แลนมานับพ่อสิบเทียไป
เจ็บเทื่อ
เจ็ดเทียโอ้ยแต่เล็กตูนเชฟครับ
เจ็ดอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอีพ่อเป่าให้ ปิดไฟก่อนมันสิมุนมันสิมุน <laughs> เชฟ มันได้หลายแล้วนี่แหม่นี่แหม่พอแล้วนี่แหม่
เดี๋ยวก่อนไม่ฝัน
มันฮ้อนมันฮ้อน เชฟแหม่ เอาเอาเอา
เดี๋ยว
เอาปิดไฟก่อนมากินไปที่นี่มันฮ้อนให้มันมันสิฮ้อนมันสิเย็นก่อนแล้วปิดไฟก่อน ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ถือตามประเพณี
โอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไปจังหันวันเพ็ญซุมื้อก็ติดเป็นนิสัย เขาเรียกว่านี่สืบทอด ทำตามกันมาเป็นประเพณีในการทำบุญ แต่ว่าบ่สามารถที่สิได้ดวงตาเห็นธรรมได้
อ่ากินมาที่นี่ อาซีบซีบเบิ่งมันแซ่บบ่มันสิแซ่บบ่ เอาบ่อื้อนำบ่
เขาตั้งโรงทานอยู่หน้าบ้านหน้าเรือน
ไอ้เป่าให้
เป็นพระมหากษัตริย์ ผู้คนมีทรัพย์สินสมบัติมากมายหลายหลวงสูงก็คนยากคนจน มีมาก่อนแล้ว แล้วของท่านของเอาไว้จะได้จังมีอานุภาพ มีอานิสงส์มาก มีบุญมากในการทำบุญให้ทาน ที่จ่าย
เป็นจังไดครับรสชาติ เป็นจังไดครับรสชาติ
ทำขาดสติปัญญา
ฮะ
จืด
อิหยังก่อ
นั่นละท่านภายนอก
จืด
อิหยังก่อแซ่บบ่
ที่สุดเด็ด
จืด
เว้ยจืดจังไดใส่น้ำตาลบักหลายหนึ่งแหม
ก็ยังอยากละเอียด
จืดคือยกโป้
มองมองนี้แม่มันบ่มองนี้แม่มันจืดมองนี้
เออบักอื้อนะมัน
มองนี้แม่มันหวานนิดเดียว
ขาแม่นแม่นก็ถูกต้องแล้วบักอื้อ
บริจาคซะให้เขาไปซะของเก่าแล้วอย่าเอาไปไว้ในบ้านมันหกมันหยัง
เป่าก่อน
ว่าจะเป็นเสียผาค้อนของเหลือใช้ของเหลือกิน ก็ให้ท่านง่าย
ดึงอยู่มา
ท่านของที่เอาให้คือเสียผาซื้อมา
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
แม้แต่ลูกหลานซื้อไปให้เป็นของขวัญ
โอ้เชฟกำลังกินแซ่บอร่อยอร่อยเลยครับ
กรุงเทพกรุงไทยอยากให้พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ใส่เสื้อใหม่งามๆไปฝากตู้ไว้ที่บัด ไปฝากตู้ไว้เลยบ่มีโอกาสได้ใส่จักเทื่อหวงเกิด